สิบนิ้ววันทาและมาบอกบุญเชิญนะคุณคุณ มารวมใจ
ขอเชิญเที่ยวห่านจบปีจบเดือนปิดทองส่งน้ำพ่อท่านโกงเหลงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดควนสุบรรณวัดควนสุบรรณตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำหนดจัดห่านวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้ย้ำอีกทีกำหนดจัดห่านวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้
ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด เมื่อยามว่างร่วมสร้างวัด ไว้ต่างฉัตร คุ้มครองตน
เริ่มห่าน สิบเจ็ด และ สิบแปด เมษายนชมการแสดงกลุ่มเยาวชนและกลุ่มแม่บ้าน สิบเก้า เมษายนเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.พิธีทำบุญอดีตเจ้าอาวาสวัดควนสุบรรณและพิธีส่งน้ำผู้สูงอายุพิเศษภาคกลางคืน สิบเก้า เมษายนร่วมรำวงเวียนครกกับวงใบหยกวาไรตี้
คุณรำพันฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากรักมา
ยี่สิบ เมษายนเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.พิธีส่งน้ำพ่อท่านโกงเหลงพร้อมชมมโนราแก้บนมโนราเอกพันธ์บันเทิงศิลป์จัดโดยคณะกรรมการวัดควนสุบรรณร่วมกับทีมามน้องนิดโปรโมชั่น สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้ย้ำอีกทีวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้เจอกันที่วัดควนสุบรรณตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารแล้วพบกันอย่าพลาด
จะดี ต้องมีวัด ช่วยขจัด อกุศล วัดจะดี อยู่ที่คน ช่วย